ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจ ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าวังผาครับ ข้างหลังผมนี้คือแม่น้ำน่านครับ ตอนนี้มีการแข่งเรือที่ท่าวังผาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็ก เด็กน้องของเข้าใจของหวานของมันของของ
เจอกันนี้ด้วยนะครับพอเราไปลงโอ้ย
พี่ยอมตาย พี่ยอมตาย ไปเที่ยว จะไปก็รีบไป
ปล่อยไปแล้วครับขอความปลอดภัย
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ไม่ดิ่งไม่โกไปกันต่อครับล้วงขึ้นมาหนึ่งลูกเลขสิบ เก้าครับ หมายเลขสิบเก้าครับดิ่งไหมฮะ ไม่ดิ่งไม่โกไปกันต่อครับตัดกำมือไว้เลยครับ
ลงแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ
ตกไม่ได้จ้ะ
เอาแค่สีแดง เอาแค่สีแดง
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อย เพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส รับรองอร่อยแน่ๆ รับรองอร่อยแน่ๆ
Action สามสี่เย้
เที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่พาไปกิน